ข่าวนี้น่าสนใจมากค่ะ หนังสือพิมพ์จากที่คุณบอกมาดูเหมือนว่า จะเป็นการรื้อฟื้นคดีของแต่สุดหนึ่งหลักฐานใหม่หรือมุมมองใหม่ สาเหตุ การพัฒนาใหม่ในคดีเช่นการค้นพบหลักฐานใหม่ หรือการจำลองเหตุการณ์จากนักข่าวไทยรัฐ ซึ่งอาจมีข้อมูลเพิ่มเติมที่ช่วยไขข้อสงสัยเกี่ยวกับคดีนี้ เช่นการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ที่ไม่เคยถูกเปิดเผยมาก่อน หรือการนำเสนอหลักฐานที่ไม่ได้ถูกพิจารณาในช่วงแรก ผลกระทบ การเปิดเผยหลักฐานใหม่อาจทำให้สังคมมีมุมมองที่แตกต่างออกไปจากเดิมหากข้อมูลที่พบช่วยยืนยัน หรือเปลี่ยนแปลงข้อสรุปเดิมอาจนำไปสู่การเปิดการสอบสวนใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงทิศทางของการดำเนินคดี สอง ข้อกังขาของสังคม สาเหตุ คำถามที่ยังคงไม่ถูกตอบเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทำให้แตงโม เสียชีวิตเช่นสาเหตุที่เธอหล่นจากเรือเป็นอุบัติเหตุ หรือมีการทำร้ายกันและปิดบังข้อมูล ผลกระทบ ความสงสัยนี้นำไปสู่การสร้างกระแสสังคมที่ต้องการคำตอบที่ชัดเจนอาจทำให้มีการเรียกร้องจากสาธารณะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเปิดเผยข้อมูลมากขึ้น หรือดำเนินการใหม่ เพื่อให้สังคมได้รับความเป็นธรรม สาม ความพยายามหาความยุติธรรม สาเหตุ ความต้องการความยุติธรรมจากทั้งครอบครัวของแตงโม และสาธารณชนที่เห็นว่าเธอควรได้รับการกระทำที่เป็นธรรมจากระบบกฎหมาย โดยเฉพาะเมื่อเกิดความรู้สึกว่าคดีอาจถูกจัดการอย่างไม่โปร่งใส ผลกระทบ ความพยายามนี้นำไปสู่การเคลื่อนไหวในสื่อสังคม และการเรียกร้องให้มีการสอบสวน หรือเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้คดีได้รับการแก้ไขอย่างถูกต้องและโปร่งใส สี่ ความไม่ชัดเจนในข้อเท็จจริง สาเหตุ หลายจุดในคดียังคงไม่ชัดเจนเช่นเวลาที่เกิดเหตุการณ์ สาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต หรือการเกี่ยวข้องของบุคคลอื่นในเหตุการณ์ ผลกระทบ ความไม่ชัดเจนนี้ทำให้สังคมเกิดการสงสัยและคาดเดาต่างๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดกระแสข่าวลือ หรือการตีความเหตุการณ์ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลาจนทำให้การดำเนินการทางกฎหมาย และการเปิดเผยข้อมูลต้องดำเนินต่อไป เพื่อให้ได้คำตอบที่ชัดเจน สรุปสาเหตุและผลกระทบ การเปิดเผยหลักฐานใหม่ หรือมุมมองใหม่อาจเปลี่ยนแปลงการรับรู้ของสาธารณะ และทำให้เกิดความสงสัยในสังคมที่ต้องการคำตอบ ความสงสัยของสังคม จะนำไปสู่การเรียกร้องให้มีการสอบสวนและการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้เกิดความยุติธรรมสำหรับแตงโมนิดา ข้อสงสัยและความไม่ชัดเจน ในคดีทำให้เกิดกระแสการตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง และกดดันให้ผู้เกี่ยวข้องให้ความสำคัญกับคดีนี้อย่างจริงจัง ทั้งหมดนี้ทำให้คดีของแตงโมนิดา ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจและติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะ แน่นอนค่ะ นี่คือคำถามและคำตอบที่ชัดเจนเกี่ยวกับแตงโมนิดา และความรู้สึกของสังคมเกี่ยวกับคดีนี้ คำถาม ทำไมคดีของแตงโมนิดาถึงทำให้คนรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรม คำตอบ คดีของแตงโมนิดา ทำให้หลายคนรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมเพราะ หนึ่ง การขาดความชัดเจนและโปร่งใส มีหลายจุดในคดีที่ยังคงคลุมเครือ เช่นสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิตของเธอรวมถึงการกระทำของบุคคลที่อยู่บนเรือในวันนั้นยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจน จึงทำให้เกิดความสงสัยในกระบวนการสอบสวน สอง การเรียกร้องความรับผิดชอบ สังคมหลายส่วนสงสัยว่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ได้รับการลงโทษ หรือไม่หากการสอบสวนไม่สามารถหาข้อเท็จจริงที่ชัดเจนได้ หรือถ้าบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องยังไม่ถูกดำเนินคดี จะทำให้เกิดความรู้สึกว่าไม่มีความยุติธรรม สาม อิทธิพลของสื่อ สื่อมีบทบาทสำคัญในการทำให้คดีนี้เป็นที่สนใจของสาธารณะ แต่การรายงานข่าวบางครั้งอาจสร้างความสับสน หรือให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจน ซึ่งทำให้สังคมเข้าใจคดีนี้ได้หลายมุมมอง ซึ่งหากไม่ได้รับการตอบคำถามจากทางการอย่างชัดเจน ก็จะเพิ่มความรู้สึกของการถูกปกปิดข้อมูล สี่ การกระทำของเจ้าหน้าที่ หากประชาชนรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ดำเนินการอย่างรวดเร็ว หรือไม่โปร่งใสในคดีนี้ อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าระบบกฎหมายไม่ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่การชะลอ หรือการขาดความกระตือรือร้นในการตรวจสอบทำให้ประชาชนรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม คำถาม การที่คดีของแตงโมยังค้างคาอยู่นานทำให้เกิดปัญหาหรือไม่ คำตอบ ใช่ค่ะการที่คดีของแตงโมนิดา ยังค้างคา และไม่ได้รับการคลี่คลายอย่างชัดเจนทำให้เกิดปัญหาหลายอย่าง หนึ่ง ความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายลดลง ถ้าคดีนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขในระยะเวลาที่เหมาะสมสังคมอาจสูญเสียความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อคดีอื่นๆในอนาคต สอง การก่อให้เกิดการเคลื่อนไหวทางสังคม ความไม่ชัดเจนในคดีทำให้มีการเคลื่อนไหวเรียกร้องจากสาธารณะ เพื่อให้ความเป็นธรรม และความโปร่งใสเกิดขึ้นเช่นการออกมาของสื่อ หรือกลุ่มประชาชนที่เรียกร้องให้มีการสอบสวนใหม่ หรือการเปิดเผยข้อมูลที่ถูกปิดบัง สาม ความรู้สึกของความไม่ยุติธรรม หากคดีนี้ยังค้างคา หรือไม่ได้รับการดำเนินการที่เหมาะสม อาจทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเกิดความไม่ยุติธรรม และอาจส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของคนที่ต้องการเห็นการกระทำที่เป็นธรรม คดีของแตงโมนิดา จึงกลายเป็นประเด็นสำคัญที่ไม่เพียงแต่เกี่ยวกับครอบครัวของเธอ แต่ยังสะท้อนถึงความเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของไทยด้วยค่ะ ข้อความที่คุณกล่าวถึงนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเผยข้อมูลจากอปานเทพ ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติวิทยาศาสตร์ ที่ได้ชี้แจงและวิจารณ์เกี่ยวกับรายงานของเจ็ดหมอนิติเวชที่ทำการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตของแตงโมนิดา ซึ่งมีข้อสังเกตที่ทำให้เกิดข้อสงสัยในความโปร่งใสของการสอบสวนคดีนี้คำอธิบายเกี่ยวกับข่าวนี้ อปานเทพได้พูดถึงความผิดปกติในรายงานการชันสูตรศพที่ทำโดยเจ็ดหมอนิติเวชที่มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสภาพของแตงโม ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ซึ่งบางจุดในรายงานนี้ อาจจะไม่ได้รับการอธิบายอย่างชัดเจน หรือมีข้อมูลที่ไม่ตรงกับภาพที่เกิดขึ้นจริง โดยเฉพาะเมื่ออปานเทพกล่าวถึงทำภาพบนเรือโป๊แตก ซึ่งหมายถึงการที่ข้อมูลในรายงานนิติเวชอาจจะไม่สอดคล้องงอกับภาพหรือหลักฐานที่มีอยู่เช่นการบรรยายเกี่ยวกับบาดแผล หรือสภาพของร่างกายของแตงโมที่อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เห็นจากภาพถ่ายหรือวิดีโอที่บันทึกในวันเกิดเหตุ การวิจารณ์ของอปานเทพนั้นจึงเป็นการตั้งคำถามถึงความสมบูรณ์และความโปร่งใสของการทำงานของเจ็ดหมอนิติเวชในการตรวจสอบคดีนี้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นอย่างไร และทำไมข้อมูลบางอย่างในรายงานถึงไม่ได้ถูกอธิบายอย่างชัดเจนข่าวนี้ มีการวิจารณ์เกี่ยวกับความไม่ชัดเจน และข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงในรายงานนิติเวชที่อาจจะทำให้คดีของแตงโมนิดาเกิดความสงสัยในกระบวนการสอบสวน และอาจทำให้ภาพรวมของคดีนี้ดูไม่โปร่งใส และไม่น่าเชื่อถือสำหรับสาธารณะ การที่อปานเทพและเจ็ดหมอนิติเวช กลับมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งเกิดจากหลายสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับความไม่ชัดเจน และข้อสงสัยที่ยังคงค้างคาอยู่ในคดีของแตงโมนิดาต่อไปนี้คือสาเหตุหลักที่ทำให้การพูดคุยและการวิจารณ์เกิดขึ้นซ้ำ หนึ่ง ความไม่ชัดเจนในรายงานนิติเวช สาเหตุ รายงานนิติเวชที่ทำโดยเจ็ดหมอนิติเวชไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช่นการบาดเจ็บของแตงโม หรือสภาพของร่างกายในเวลานั้นทำให้เกิดข้อสงสัยในกระบวนการตรวจสอบและกระตุ้นให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างอปานเทพต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ผลกระทบ ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนในรายงานทำให้สาธารณชนเกิดคำถาม และการเรียกร้องหาความจริงเพิ่มขึ้นซึ่งอาจกระทบต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม สอง การแย้งข้อมูลที่มีอยู่ สาเหตุ บางครั้งข้อมูลในรายงานอาจขัดแย้งกับหลักฐานที่มีอยู่เช่นคลิปวิดีโอ หรือภาพถ่ายจากเหตุการณ์จริงซึ่งทำให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างอปานเทพ รู้สึกว่ามีบางจุดที่ไม่ตรงกับสิ่งที่เห็นหรือไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน ผลกระทบ การที่มีการแย้งข้อมูลระหว่างหลักฐานที่มีอยู่กับรายงานนิติเวชทำให้เกิดความไม่แน่ใจในข้อเท็จจริง และกระตุ้นให้เกิดการพูดถึงหรือทบทวนข้อมูลอีกครั้ง สาม ความต้องการความโปร่งใส สาเหตุ สังคมและครอบครัวของแตงโม ยังต้องการความโปร่งใสในกระบวนการสอบสวนเพื่อหาคำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการที่ข้อมูลบางอย่างยังไม่ถูกเปิดเผย หรือได้รับการอธิบายอย่างชัดเจนทำให้เกิดความรู้สึกว่าความยุติธรรมยังไม่เกิดขึ้นจริง ผลกระทบ ความไม่โปร่งใสนี้ส่งผลให้เกิดกระแสการเรียกร้องจากประชาชน และผู้เชี่ยวชาญให้มีการทบทวนการสอบสวน และการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้คดีนี้ได้รับการจัดการอย่างเหมาะสม สี่. การสร้างแรงกดดันจากสาธารณะ สาเหตุ สังคมยังคงติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิด และมีความกังวลว่าผู้ที่เกี่ยวข้องจะไม่ได้รับการลงโทษอย่างเป็นธรรมการที่อปานเทพ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รายงานนิติเวชอาจเป็นการแสดงถึงความพยายามในการสร้างความกดดันให้มีการสอบสวนที่โปร่งใสและเป็นธรรม ผลกระทบ การพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งจะทำให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของการหาความจริงในคดีนี้ และอาจผลักดันให้การสอบสวนมีความเข้มข้นขึ้น การที่อปานเทพและเจ็ดหมอนิติเวชกลับมาพูดถึงคดีของแตงโมนิดาอีกครั้งเป็นผลจากข้อสงสัยที่ยังคงมีอยู่ในรายงานนิติเวช และข้อมูลที่ไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อสาธารณชน และครอบครัวของเธอเรียกร้องหาความโปร่งใส และความยุติธรรมในคดีนี้ คำพูดที่คุณกล่าวถึงนี้เกี่ยวข้องกับการวิจารณ์ของอาจารย์ปานเทพ ที่ออกมาพูดถึงความผิดปกติในคดีของแตงโมนิดา โดยเฉพาะเกี่ยวกับการใช้รูปตัดต่อ ซึ่งเขาคิดว่าอาจจะมีการปิดบังหรือทำให้ข้อมูลบางอย่างดูผิดเพี้ยนหรือไม่โปร่งใสนอกจากนี้ยังมีการกล่าวถึงการที่บางจุดในคดีถูกมองข้ามหรือไม่ได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบคำอธิบายเกี่ยวกับข่าวนี้ หนึ่ง ขนลุกอีกแล้วจ้าสัญลักษณ์การชนกันสัญลักษณ์การชนกัน การเริ่มต้นด้วยคำนี้แสดงถึงความตกใจหรือความรู้สึกทึ่งในสิ่งที่เกิดขึ้นในคดีของแตงโม อาจารย์ปานเทพรู้สึกว่าอะไรบางอย่างในคดีนี้ไม่เป็นไปตามที่มันควรจะเป็นซึ่งทำให้เขาออกมาแสดงความคิดเห็นอย่างแรงกล้า สอง อาจังหวัดปานเทพเล่นเรื่องรูปตัดต่อแล้ววอวอการพูดถึงรูปตัดต่อน่าจะหมายถึงการที่มีการใช้หรือปรับเปลี่ยนรูปภาพในทางที่ผิดเพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริงในคดีหรือใช้เป็นเครื่องมือในการปกปิดข้อมูลบางอย่างที่สำคัญในคดีนี้ซึ่งอาจารย์ปานเทพ อาจจะเห็นว่ามีการกระทำดังกล่าวในบางหลักฐานที่ถูกใช้ในคดี สาม คดีแตงโมมีพิรุธทุกตรงแต่มองข้ามทุกจุดคำนี้หมายถึงว่าคดีของแตงโม มีความผิดปกติหรือข้อสงสัยในหลายๆจุดแต่กลับไม่ได้รับการตรวจสอบหรือถูกมองข้ามโดยผู้ที่เกี่ยวข้องกับการสอบสวน การมองข้ามจุดที่สำคัญในคดีนี้ ทำให้เกิดความสงสัยว่ามีบางอย่างที่ถูกซ่อนไว้ หรือไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างงอครบถ้วน สี่ หลับหูหลับตาจะให้เป็นประมาทให้ได้ นี่คือการวิจารณ์ถึงการที่บางฝ่ายอาจจะพยายามที่จะมองข้ามข้อเท็จจริง หรือทำให้คดีดูเหมือนเป็นอุบัติเหตุ หรือความประมาทอย่างง่ายๆเพื่อหลีกเลี่ยงการค้นหาความจริงอย่างละเอียดอาจารย์ปานเทพอาจจะรู้สึกว่ามีการพยายามผลักดันคดีนี้ให้จบโดยเร็วโดยไม่พิจารณาข้อสงสัยทั้งหมด ห้า ยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วประชาชนที่สงสัยมีสิทธิ์ตรวจสอบ การกล่าวประโยคนี้เป็นการยืนยันสิทธิ์ของประชาชนในการตรวจสอบความโปร่งใส และความถูกต้องของคดีคำนี้สะท้อนถึงการที่ในปัจจุบันการสื่อสาร และการเปิดเผยข้อมูลทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงข้อมูลมากขึ้น และมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับคดีและความยุติธรรม โดยรวมแล้วอาจารย์ปานเทพกำลังวิจารณ์การดำเนินคดีของแตงโมนิดา โดยชี้ให้เห็นถึงความผิดปกติในหลายๆจุดเช่นการใช้รูปตัดต่อ และการมองข้ามข้อสงสัยที่สำคัญในคดีเขายังยืนยันว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการตรวจสอบข้อมูล และตั้งคำถามเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม โดยไม่ควรที่จะปล่อยให้คดีนี้จบลงอย่างไม่โปร่งใสหรือไม่ยุติธรรม คำพูดที่คุณนำมาเกี่ยวข้องกับการวิจารณ์และการโต้ตอบเกี่ยวกับคดีแตงโมนิดาในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะการที่มีการพูดถึงอาจารย์ปานเทพ และการใช้กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ในการจัดการกับข้อมูลที่เกี่ยวกับคดีนี้รวมถึงการกล่าวถึงภาพของแตงโม ที่อาจจะถูกเปิดเผยในอนาคตการอธิบายส่วนต่างๆ หนึ่ง แตงโมต้องได้รับความยุติธรรม การกล่าวนี้สะท้อนถึงการเรียกร้องจากสังคมให้คดีของแตงโมนิดา ได้รับการสอบสวนอย่างเป็นธรรม และไม่ให้ความจริงถูกปิดบัง สอง จะหาว่าอปานเทพเอาความเท็จเข้าพบคอมอีตะกวด ยี่สิบเอ็ด ตัววันที่ ยี่สิบหก เมษายน การกล่าวถึงอปานเทพที่ถูกกล่าวหาว่า อาจจะนำเสนอข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการใช้กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข้อมูลที่ผิดกฎหมาย การพูดถึงอีตะกวด ยี่สิบเอ็ด ตัว น่าจะหมายถึงบุคคลที่ถูกกล่าวถึงในคดีหรืออาจจะหมายถึงผู้ที่เกี่ยวข้องในคดี สาม มันเอารูปตปทมาแหกตาว่าแผลเกิดจากใบพัดพวกมันยังไม่โดนอะไรเลย นอกจากผิดวินัยไม่ร้ายแรง การพูดถึงการใช้รูปภาพจากต่างประเทศหรือรูปภาพที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จากต่างประเทศ เพื่อลวงตาหรือเบี่ยงเบนความจริงว่าการบาดเจ็บของแตงโมเกิดจากอะไร มีการกล่าวว่าแตงโมไม่ได้รับบาดเจ็บจากใบพัดของเรือ ตามข้อกล่าวหาที่บางคนเชื่อ ซึ่งอาจจะถูกนำมาใช้เพื่อสร้างความสับสน สี่ อย่ามาข่มขู่ให้มากนัก การเตือนถึงการไม่ให้มีการข่มขู่หรือกดดันผู้ที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ โดยเฉพาะผู้ที่มีบทบาทในสื่อสังคมออนไลน์ หรือผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาพูดถึงความไม่โปร่งใสในคดี ห้า ถ้าสุดท้ายโซเชียลทนไม่ไหวระวังภาพ แตงโมอาจจะหลุดจากคลังแสง จะได้รู้กันไปเลยว่าตกน้ำตายสภาพจะเป็นยังไง การกล่าวถึงการเปิดเผยภาพของแตงโมที่อาจจะถูกเก็บไว้ในที่ลับที่เรียกว่าคลังแสง และจะมีการปล่อยภาพเหล่านั้นออกมาในอนาคตหากสังคมออนไลน์ไม่สามารถทนกับการปิดบังข้อมูลได้ สิ่งนี้จะทำให้คนได้เห็นความจริงเกี่ยวกับสภาพร่างกายของแตงโม ในขณะเกิดเหตุการณ์ โดยจะรู้ว่าเธอตกน้ำตายจริงหรือไม่และสภาพของเธอจะเป็นอย่างไร หก สนธิแตงโมต้องไม่ตายฟรี การใช้แฮชแท็กสนธิและแตงโมต้องไม่ตายฟรี แสดงถึงการเรียกร้องความยุติธรรมสำหรับแตงโม โดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ให้การตายของเธอถูกมองข้าม หรือไม่มีการดำเนินการอย่างเหมาะสม ข้อความเหล่านี้สะท้อนถึงการที่ประชาชน และผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีแตงโมนิดา ต้องการให้คดีได้รับความยุติธรรม และไม่ให้การตายของเธอถูกปกปิด หรือถูกทำให้ดูเป็นอุบัติเหตุธรรมดา โดยการวิจารณ์ในที่นี้ยังกล่าวถึงการใช้กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ในการจัดการกับข้อมูลเท็จ และการคุกคามหรือการข่มขู่ที่อาจเกิดขึ้นจากฝ่ายที่พยายามปกปิดความจริง บทเรียนสำหรับทุกคนในประเทศไทย ชีวิตเรามีทั้งสิ่งดีและสิ่งท้าทายที่จะเรียนรู้จากมัน และวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่สามารถทำให้เราเข้าใจชีวิต และสังคมรอบตัวได้ดีขึ้น หนึ่ง เงินและความสวยงามคือของขวัญแต่ภูมิทัศน์ก็เช่นกัน เมื่อคุณมีเงินหรือความสวยงามบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นของขวัญที่ทำให้คุณโดดเด่นในสายตาของคนอื่น แต่ต้องระวังว่าบางครั้งคนอื่นอาจจะรู้สึกอิจฉาคุณ เพราะพวกเขามองเห็นสิ่งที่คุณมีแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้สิ่งนี้ ทำให้เราเรียนรู้ว่าอย่าอวดสิ่งที่เรามีเพราะมันอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีในคนอื่นได้ สอง ในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมสมบูรณ์ การใช้ชีวิตในโลกนี้อาจจะทำให้เราพบว่าบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหรือคนอื่นอาจจะไม่ยุติธรรมเท่าที่ควรบางคนอาจได้สิ่งที่ไม่สมควร หรือบางคนอาจไม่ได้รับสิ่งที่สมควรความยุติธรรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้เสมอไป ดังนั้นเราควรเรียนรู้ที่จะรับมือกับความไม่ยุติธรรม และดำเนินชีวิตไปข้างหน้า สาม เพื่อนที่ดีที่สุดก็อาจทำร้ายเราได้ แม้ว่าคุณจะมีเพื่อนที่ใกล้ชิดและดีที่สุดแต่บางครั้งเพื่อนก็อาจทำร้ายคุณได้ในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดการเข้าใจว่าแม้ แต่คนที่คุณไว้ใจมากที่สุด ก็ยังอาจทำให้คุณเจ็บปวดได้จะช่วยให้คุณไม่ละเลยการปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด สี่ อย่าอวดตัวเองจงเป็นผู้หญิงที่สงบสุขในใจ ความสงบในใจคือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้หญิงอย่าพยายามอวด หรือแสดงออกในทางที่เกินความจำเป็น เพราะมันอาจนำไปสู่ความวุ่นวายในชีวิตของคุณได้แทนที่จะอวดความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณมีให้คงความสงบ และมั่นคงในใจการรักษาความสงบ และมีสติช่วยให้คุณสามารถดำเนินชีวิตในทางที่ดีและมีความสุข บทเรียนเหล่านี้เตือนให้เรารู้ว่าในชีวิตทุกอย่างมีทั้งด้านดีและไม่ดีเงิน และความสวยงามอาจนำมาซึ่งอิจฉาริษยาความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้รับเสมอไปเพื่อนที่ดีที่สุด ก็อาจทำร้ายเราได้แต่ที่สำคัญที่สุดคือการไม่อวดตัวเอง และการรักษาความสงบในใจเพราะนั่นคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงในชีวิต บทเรียนสำหรับทุกคนในประเทศไทย ชีวิตเรามีทั้งสิ่งดีและสิ่งท้าทายที่จะเรียนรู้จากมัน และวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่สามารถทำให้เราเข้าใจชีวิตและสังคมรอบตัวได้ดีขึ้น หนึ่ง เงินและความสวยงามคือของขวัญแต่ภูมิทัศน์ก็เช่นกัน เมื่อคุณมีเงินหรือความสวยงามบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นของขวัญที่ทำให้คุณโดดเด่นในสายตาของคนอื่น แต่ต้องระวังว่าบางครั้งคนอื่นอาจจะรู้สึกอิจฉาคุณ เพราะพวกเขามองเห็นสิ่งที่คุณมีแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้สิ่งนี้ ทำให้เราเรียนรู้ว่าอย่าอวดสิ่งที่เรามีเพราะมันอาจทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีในคนอื่นได้ สอง ในโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมสมบูรณ์ การใช้ชีวิตในโลกนี้อาจจะทำให้เราพบว่าบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหรือคนอื่นอาจจะไม่ยุติธรรมเท่าที่ควรบางคนอาจได้สิ่งที่ไม่สมควร หรือบางคนอาจไม่ได้รับสิ่งที่สมควรความยุติธรรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้เสมอไป ดังนั้นเราควรเรียนรู้ที่จะรับมือกับความไม่ยุติธรรม และดำเนินชีวิตไปข้างหน้า สาม เพื่อนที่ดีที่สุดก็อาจทำร้ายเราได้ แม้ว่าคุณจะมีเพื่อนที่ใกล้ชิดและดีที่สุดแต่บางครั้งเพื่อนก็อาจทำร้ายคุณได้ในรูปแบบที่คุณไม่คาดคิดการเข้าใจว่าแม้ แต่คนที่คุณไว้ใจมากที่สุด ก็ยังอาจทำให้คุณเจ็บปวดได้จะช่วยให้คุณไม่ละเลยการปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวด เพื่อนที่แท้จริงคือคนที่อยู่ข้างคุณในยามที่คุณตกต่ำไม่ใช่แค่ยามที่คุณอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิต การรู้ว่าใครเป็นเพื่อนที่ดีจะช่วยให้คุณไม่หลงทางในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง สี่ อย่าอวดตัวเองจงเป็นผู้หญิงที่สงบสุขในใจ ความสงบในใจคือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้หญิงอย่าพยายามอวด หรือแสดงออกในทางที่เกินความจำเป็น เพราะมันอาจนำไปสู่ความวุ่นวายในชีวิตของคุณได้แทนที่จะอวดความสำเร็จ หรือสิ่งที่คุณมีให้คงความสงบ และมั่นคงในใจการรักษาความสงบ และมีสติช่วยให้คุณสามารถดำเนินชีวิตในทางที่ดีและมีความสุข ชีวิตที่สงบจะทำให้คุณพบกับความสุขที่แท้จริง อย่าต้องการความเห็นจากคนอื่นมากเกินไป เพราะความสุขที่แท้จริงมาจากการรับรู้และเคารพในตัวเอง ห้า มีเมตตาต่อทุกคนแต่ระวังการไว้ใจเกินไป คุณสามารถแสดงความเมตตากับทุกคนได้แต่ต้องรู้ว่าไม่ทุกรูปแบบของความสัมพันธ์ จะเป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังบางครั้งการที่เราให้ความไว้ใจมากเกินไปอาจทำให้เราเจ็บปวด การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งต้องการความซื่อสัตย์และความเข้าใจ การที่เราเปิดใจให้กับคนอื่นทำให้เราเติบโตในทางที่ดี แต่ต้องระมัดระวังการเชื่อใจคนที่อาจทำให้เราเสียใจในภายหลัง หก อย่ามองข้ามความสำคัญของการดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่รวมถึงการดูแลจิตใจด้วยการเข้าใจ และรักตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันทำให้เรามีความสามารถในการดูแลคนอื่นได้ดีขึ้น การทุ่มเทให้กับตัวเองจะทำให้คุณเป็นคนที่มีความสุข และแข็งแกร่งในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย สรุป บทเรียนเหล่านี้เตือนให้เรารู้ว่าในชีวิตทุกอย่างมีทั้งด้านดีและไม่ดีเงิน และความสวยงามอาจนำมาซึ่งอิจฉาริษยาความยุติธรรมไม่ใช่สิ่งที่เราจะได้รับเสมอไปเพื่อนที่ดีที่สุด ก็อาจทำร้ายเราได้แต่ที่สำคัญที่สุดคือการไม่อวดตัวเอง และการรักษาความสงบในใจ เพราะนั่นคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงในชีวิต อย่าลืมว่าในทุกช่วงชีวิตเราเรียนรู้ และเติบโตจากประสบการณ์ และในที่สุดเราจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง และมีความสุข